IPFair 2021 งานมหกรรมทรัพย์สินทางปัญญาครั้งที่ 19 งานที่รวบรวมผลงานไอเดียและองค์ความรู้เกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาสู่ภาคธุรกิจ ภายใต้แนวคิด ตลาดไอเดีย สร้างโอกาส สร้างธุรกิจ และเป็นครั้งแรกของงานในรูปแบบ Virtual Exhibition อีเวนต์ออนไลน์เสมือนจริง เปลี่ยนความคิดสร้างสรรค์ให้กลายเป็นทรัพย์สินทางปัญญา ก่อให้เกิดเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ เป็นพลังขับเคลื่อนให้แก่โลก โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันไอเดียเหล่านี้ เพื่อส่งเสริมภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมของประเทศ ปลูกจิตสำนึกในการเคารพสิทธิ์ในด้านทรัพย์สินทางปัญญา มาร่วมแลกเปลี่ยนไอเดียทางธุรกิจกับองค์กรชั้นนำระดับประเทศ และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย พร้อมขยายขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการไทยสู่สายตาชาวโลก IP Mart ตลาดซื้อขายที่รวบรวมผู้ประกอบการมากกว่า 150 ราย ครอบคลุมทุกอุตสาหกรรมหลักของไทย IP Knowledge เวทีสัมมนาให้ความรู้ผ่านระบบ live streaming จากเหล่าบรรดาเซเลบริตี้ผู้คร่ำหวอดในวงการธุรกิจ ต่อยอดไอเดียธุรกิจของคุณให้เติบโตอย่างมีประสิทธิภาพ IP Advisory ให้คำปรึกษาตอบข้อสงสัยทุกเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญา GI Market ตลาดสินค้าพรีเมียมภูมิปัญญาไทย จากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ
การสนับสนุนให้มีการจดสิทธิบัตรมีการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยก็เป็นการสร้างแพลตฟอร์มให้กับนวัตกร
สามารถสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคได้อย่างทุกวันนี้ค่ะ
เป็นผลดีกับเราในการที่เราต้องเหมือนกับมีภาระพิสูจน์อย่างหนักในการที่จะบอกว่าฉันเป็นเจ้าของเครื่องหมายการค้า
พอมีเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาเข้ามา มันก็ช่วยปกป้องสินค้าและก็ไอเดียของเราไม่ให้คนเอาไปใช้ซ้ำต่อได้
มาร่วมกันสร้างทรัพย์สินทางปัญญาเป็นของตนเอง ที่นอกจากนวัตกรรมและเทคโนโลยีเหล่านี้ จะสร้างรายได้และมีมูลค่าอันเกิดจากลิขสิทธิ์แล้ว ยังช่วยยกระดับความสามารถทางการแข่งขันของประเทศอีกด้วย เพราะธุรกิจขาดไอเดียไม่ได้ A Week of IP Opportunity แล้วพบกันในงาน IP Fair 2021 งานมหกรรมทรัพย์สินทางปัญญาในรูปแบบ Virtual Exhibition ในวันที่ 15-19 กันยายน 2564 ที่ www.thailandipfair.com ข้อมูลเพิ่มเติมสายด่วนกรมทรัพย์สินทางปัญญา 1368